ครับผมยามเช้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับที่แหลมแท่น เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปแถวๆหาดบางแสนกันนิดนึง แต่ตอนนี้โผล่มาตรงแหลมแท่นก่อน สายโทรเข้าซะงั้น สัญญาณ มันจะตัดนะตอนสายโทรเข้ามา เดี๋ยวเราจะพาดู ยามเช้าที่ แหลมแท่นกันก่อนนะเดี๋ยวจะไปตรงหาดบางแสนวันนี้เป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาด หาดก็จะโล่งแบบนี้ วิถีชาวประมง ยามเช้า เริ่มขึ้น เบาๆชาวประมงก็ออกเรือหาปูหาปลาเมื่อเช้านี้ ปลาเพียบเลย ขายได้หมดละ ด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวจะพาปั่นจักรยานไปตรง หาดบางแสนนะ มินิโทรมาเหรอมินิเออ มินิกำลังพามาดูไลฟ์อยู่นะแต่ว่าในนี้มันไม่เห็นคอมเมนต์เท่าไหร่หรอก เมื่อกี้ เขาได้ปลามา ปลาตัวใหญ่มาก เตรียมเอาไปส่งมั้ง ไป เราปั่นจักรยานไปดูตรงหาดก่อน สวัสดีครับพี่ตู่ ปลาไปละ พามาดูปลาตัวใหญ่ ดูตัวใหญ่มาก อันนี้มันชื่อปลาอะไรนะครับ ปลาสาก ปลาสากน้ำดอกไม้ ตัวใหญ่มาก มีปลาตัวเล็กตัวน้อยก็มี ปูก็มี จะพามาดูเมื่อกี้เห็น อะไรนะ เห็นไอ้นั่น ไอ้ ปูเสฉวนกับ กับไอ้หอยเม่นอะ ใครไม่เคยเห็นหอยเม่นริมทะเล หอยเม่น เมื่อกี้ปูเสฉวนมันเดินไปไหนแล้ว หอยเม่นเยอะกัน พี่เขาบอกว่าขับเป็นเอาขับออกไปเลย <laughs> เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะหัดขับเรือนะ อยากมีเรือสักลำ จะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวา มันเป็นขี่เรือไหม อึบ อึส เห็นไหม เห็นไหมเฮ้ยได้นะนี่ได้นะเห็นไหม ได้นะ อืมฮึฮึ โอ้ยทรายเข้ารองเท้าเรา เออ ได้นะนี่เรา เหมือนกะลาสีเหมือนกัน อึบ อึส อึบ อึบ ทรายเข้ารองเท้า หอยเม่นนี่มันจับได้ไหมดูถ้าไม่กล้าจับมัน มีหนามแหลมคม เมื่อกี้เห็นหอยปูเสฉวนว่าจะหามาให้ดู นี่หอยเม่น นี่ หอยเม่น โอเคเดี๋ยวพาไปที่หาดบางแสนดีกว่า เดี๋ยว ทรายเข้ารองเท้าเราเยอะเกินไป เดี๋ยวขอ เอาทรายจากรองเท้าเราออกก่อนสิ อึ๊บ อิส โอ้ย อิส ไอ้พวกนี้ลื่นนะหินนะ ถ้าแบบ ใส่รองเท้าแล้วไม่รู้ลื่นล้ม ได้เลือดเลยนะ เราเคยลื่นแล้วครั้งหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บดูดิลื่นมากเลยหินอุ้ย อึ๊บ อึ๊บ นี่ขอล้าง ก็เอาทรายออกจากรองเท้าก่อนเดี๋ยวจะพาปั่นไปดูตรง ปลายหาดบางแสนวันนี้เป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาดแทนวันอังคารจริงๆมันจะหยุดหยุดทุกวันอังคารนะนะ แต่ ช่วงปีใหม่ เขามาหยุดวันนี้แทน ช่วงปีใหม่เขาให้เปิดช่วงวันอังคารด้วย เนื่องจากมันคาบเกี่ยวปีใหม่ สัญญาณเน็ต Wi-Fi เราจะถึงไหมเนี่ย อึ๊บ ไปต่อที่หาดบางแสนด้วย เช้าก็แดดเปรี้ยงแล้วฮะ ดูที่สัญญาณ Wi-Fi เราจะแรงไหม เนี่ยวันหยุดหาดก็จะเป็นแบบเนี้ย หยุดค้าขายริมชายหาดดีกว่าถ้าบอกว่าวันหยุดหาดเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะคิดว่าหาดปิด เล่นน้ำเลยเหรอ ปั่นจักรยานดีกว่าเดี๋ยวพาไปตรงหาดบางแสน นี่ปลาตัวโคตรใหญ่เลย
ที่เวลาพวกพวกผมใช้สลิงกันนะติดเบ็ดนะใช้สลิง
อุ๊ฟ วิถียามเช้าเริ่มขึ้นโอ๊ย แดดเปรี้ยงแต่เช้าแล้ว ช่วงกลางวันนี้ไม่ต้องพูดถึงร้อนแรงแน่นอน อึ๊บ เดี๋ยวเราจะพาปั่นไปที่ปลายหาดกันนะครับในเช้านี้ ปกติ พื้นที่ตรงนี้ มันจะเป็นที่ตั้ง ค้าขายนะ แต่วันนี้ ขอหนึ่งวัน เป็นวันโล่ง ใครอยากมาวันโล่งๆแบบนี้นะต้องมาทุกวันอังคาร วันนี้เป็นวันที่เขา ให้หยุดแทนวันอังคารเนื่องจากอังคารที่ผ่านมามันเป็น คาบเกี่ยวช่วงปีใหม่อยู่ ปั่นแป๊บเดียวก็หอบแล้วนะ เดี๋ยวจะไปดูตรง ปลายหาดบางแสนกันดูสิ วันโล่งๆแบบนี้ จะเป็น ยังไง แถวข้างตรงข้ามนู้นก็จะเป็นที่พักนะอันนั้นเดอะเซส บ้านพักแจ๋วเบิร์ดโฮเทลอะไรประมาณนี้ นะความโล่งของ วันที่ไม่ตั้งร่มไม่ตั้งเตียง พี่โต ว่าอะไรไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรพี่โต เอ้ย มัน บาง คอมเมนต์มันก็ไม่โผล่บางคอมเมนต์ก็โผล่ แต่พอไปลงไลฟ์ให้มันบันทึกไว้แล้วมันถึงจะโผล่ เยอะๆนะเฮ้ย เราลงตรงนี้เลยปะ เห็นนะ อึ๊บ เลยทางที่เราจะลงแล้ว นี่ อึ๊บ นี่วันหาดโล่งก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผม แหลมแท่นล็อกหนึ่งก็ เป็นจุด เชื่อมต่อระหว่างหาดบางแสนกับ โซนแหลมแท่น แหลมแท่นล็อกหนึ่งแต่บอยสบายวันนี้ไม่มา ชิวๆแต่บอยเนี่ย เราปั่นแป๊บเดียวเราก็ เหงื่อซึมแล้ว นี่ ปลายหาดบางแสนเช้านี้ ขอซูมหน่อยสิ เห็นไหมความโล่งไม่มีร่มไม่มีเตียงก็จะรู้สึกเงาๆเช่นนี้ เราปีนโขดหินเล่นดีกว่าไหมเออแนวนอนนี้มัน ทำให้เห็นมุมมองหลากหลายดี อึ๊บ เอ๊ะแต่ Wi-Fi เราจะไปถึงมั้ย เอา Wi-Fi เราไว้ตรงนี้ดีกว่า Pocket Wi-Fi อยู่ที่มือถือ ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพาปั่นดูหาดวันโล่งๆวันหนึ่ง ด้วยความรวดเร็วนะเพราะว่าพระอาทิตย์เริ่มโผล่มาแล้ว จริงๆวันนี้ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีซะด้วย เมื่อกี้ภาพน่าจะตัดแน่เลย เดี๋ยวพาปั่นจักรยาน ดู ที่หาดก่อนนะ แป๊บเดียวเรา เริ่มหอบแหกแล้ว อุ๊ฟนี่วันโล่งๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สำหรับอาทิตย์หน้าก็วันอังคารเหมือนเดิมนะ ใครอยากมาวันที่มันโล่งแบบนี้ก็ต้องเป็นวันอังคาร ขอหอบเถอะ เดี๋ยวจะพาไปดู ใกล้ๆท้องทะเลกันอีก สักนิดหน่อย จะไปทางไหน ชิวๆว่าฉันหอบเหลวแต่ไม่ทันอะไร นั่งอยู่เฉยๆจะมาตามทันได้อย่างไร รอฉันหน่อย ฉันตามไม่ค่อยทัน เรื่องเธอนั้นไม่เข้าใจ ฉันพูดไม่บ่อย แต่ขอพูดก็แล้วกัน ไม่มี ไม่มีทิ่มแทง หาจังหวะร้องเพลงเฉย นี่ไงรถที่เก็บขยะรถสีเขียวๆเนี่ยเห็นไหม มันซูมไม่เห็น เดี๋ยวจะปั่นไปดูใกล้ๆนะ มันเป็นรถที่กวาดผิวหน้าทราย เห็นไหม เนี่ยไอ้รถตัวเนี้ยกวาดไปก่อน มันจะได้ความสะอาดระดับหนึ่งแล้วก็จะไป พี่ๆเทศบาลเทศกิจมาเก็บกันต่ออีก ดู โอ้เราไปที่ทุ่นลอยน้ำดีกว่า ฉันพูดไม่บ่อย แต่ขอพูดก็แล้วกัน ตรงข้ามหาดถ้ามีร้านเขาก็จะขายกันปกติเหมือนเดิมนะเห็นไหมร้านตรงนี้ป๊อกป๊อกคาเฟ่ จะมีห้องอาบน้ำสุขามีไก่ย่างอะไรอยู่ตรงนี้แหละ ควันขโมงโฉงเฉงเนี่ยกลิ่นหอมมาเลยนะไก่ย่าง วันที่ทุกวันอังคารเนี่ยนะถ้าแบบ หาซื้ออะไรกินก็ตรงข้าม ช่วงช่วงต้นหาดจะมีเยอะร้านพวกนี้แบบเนี้ย ปลายหาดไม่ค่อยมีเพราะมันติดเป็นหน่วยงานพื้นที่ราชการ โอ้โหพี่โตมีหลายโปรไฟล์มาดูวะ พี่โตเนี่ย หอบได้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูที่ทุ่นลอยน้ำนี้เราก็จบทิ้งท้ายกันที่ทุ่นลอยน้ำนะครับผม เออ เออในนี้แต่คอมเมนต์มันคือมันไม่ค่อยขึ้นใคร คอมเมนต์ถามอะไรมาไม่ค่อยขึ้นแต่พอไปลงไป ลงจากไลฟ์ไปแล้วบันทึกไว้นะมันถึงจะขึ้น แต่ไม่เป็นไร เราดูบรรยากาศกันเฉยๆแบบเงียบๆหงอยๆเออ เพราะว่าอันนี้พอลงเสร็จปั๊บมันก็บันทึกไว้นะเอาสามารถดูต่อเนื่องย้อนหลังได้ ว้าวเห็นไหมยามเช้าวิถีชีวิตชาวประมงเมื่อเช้านี่ก่อนที่เราจะมาตรงนี้ไปดูพี่ๆเขาได้ปลา สวัสดีนะครับพี่โตบางแสน นึกว่า บางโตจากซิลิฟู เจะกระลอก กระลอก กินอะไร เอ้าหลุดแล้วล่วงแล้วโดดลงมาเอา หรือหมดแล้วไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว หลบคน นี่ทุ่นลอยน้ำในเช้านี้ เราจะไปขึ้นไปดูที่ทุ่นลอยน้ำแล้วทิ้งท้ายกันที่ทุ่นลอยน้ำเลยนะครับนี่คือร่องรอยของรถที่มันกวาดขยะเมื่อกี้นี่มันก็จะกวาดได้ สะอาดในระดับหนึ่งอะนะ อะไรที่ กวาดไม่หมดก็จะมีพี่ๆเทศกิจเทศบาลเจ้าหน้าที่เดินมาใช้คลาดกวาดกัน ต่อไป ทุ่นลอยน้ำตรงนี้อยู่ที่ฟรีโซนล็อกที่เจ็ดช่วงปลายหาดบางแสนนะครับผม ในเช้าที่ หาดโล่งแทนวันอังคารใครอยากมาวันอังคารก็ อาทิตย์หน้านะหาดโล่งวันอังคาร แต่วันนี้เอามาโล่งวันนี้แทนเนื่องจาก อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ วันที่ผ่านมาไม่หยุดอังคารที่ผ่านมา ไอ้พวกนี้ฟองๆแบบนี้มันคือความไม่สมบูรณ์ของน้ำเค็มน้ำจืดมันผสมปนเปกันนะทำให้เกิดฟองเขาเรียกโฟมทะเลไอ้โฟมทะเลตัวนี้แหละมันคือแหล่งอาหารของปลานะมันคืออินทรีย์อินทรีย์ที่ไหลลงสู่ทะเลเหมือนกับว่าพวกน้ำทิ้งน้ำนั่นน้ำนี่ผงซักฟอกอะไรที่ลงไปสู่ท้องทะเลมันทำให้เกิดฟองพวกนี้แล้วฟองพวกนี้แหละมันเป็นอาหารของปลาเห็นไหมจะปลามันตอดกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่แถวนี้ มันจะมาดูที่ฟองถ้าฟองพวกนี้สลายหายไปมันก็น้ำเข้าสู่ภาวะ สมบูรณ์ปกติ ปลาก็ไม่มีอะไรกิน ก็ไปหากินตาม สาหร่ายตาม อะไรเหมือนเดิมนะครับผมมาดูความโล่งของ วันนี้กัน ผู้คนน้อย ร่มเตียงหายไป แต่ผุมีไหมตอนกลางคืนรอดู แดดเปรี้ยงแต่เช้าเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราทิ้งท้ายกันตรงนี้และก็ วางกล้องตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า อึ๊บได้มุม perspective อยู่ตรงนี้นะครับผมวันนี้ก็พามาดู เล็กๆน้อยๆใน นี้กันเท่านี้ เฮ้ยสัญญาณ Wi-Fi เรามันอยู่ที่มือถือไม่ใช่กระเป๋าเรา เอาไว้นี่ จะไกลไปไหนเนี่ย ดูที่สัญญาณเสียงเราจะถึงตรงไหน ก็วันนี้ก็พามาดูกันเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลงไว้ในเพจไม่ได้เอากล้องสามร้อยหกสิบองศามาก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้เด็กๆหมุนหาเรากันเอาภาพเก่าเราฟอร์แมตไว้หมดแล้วนี่นะ ก็วันนี้ก็เป็นวันโล่งๆแบบนี้นะครับผมช่วงนี้ก็กลับสู่สภาวะปกติทุกคนกลับเข้าสู่การทำงานแล้ว ใครที่อยากมาบางแสนนี่ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นวันที่คนเยอะเหมือนเดิมส่วนวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสช่วงต้นสัปดาห์หรือว่าช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็จะคนเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับเช้านี้พามาดูบรรยากาศกันเท่านี้ก่อนไปก่อนนะครับผม ไปละ ฉันพูดไม่บ่อย แต่ขอพูดหน่อยก็แล้วกัน เรื่องที่ฉันไม่เข้าใจ ร้อน ไปแล้วนะจ๊ะ สามสองหนึ่ง